ทำไมเป็นแบบนี้ โอ้โห ลูกแม่เผลอแป๊บเดียว ทำอะไรสนุกไหม สนุกไหม ฮะ
Mama.
โอ้โห ต้องตีพี่เลลา อันนี้ต้องทำโทษพี่เลลาใช่ไหม
Mm.
พี่เลลาเอาวางไว้ตรงไหน หนูหยิบมาได้ไง
Mm.
อ๋อ มีลา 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 ดูตู้หมามาสิ หืม จัดการคนก่อน จัดการทั้งคู่เลย เดี๋ยวให้พี่เลลากลับมาก่อน หืม ไปอาบน้ำ ปอมแปม ปอมแปม
Yeah.
ยาก็ลุก เร็ว ไม่กินแล้ว ไปเดี๋ยวไปนอน ไม่ต้องเช็ดให้เลย เอามานี่ อืม จะตีคนเนี่ย จะตีคนดื้อเนี่ย ใครดื้อยกมือ ให้ตีไหม ให้ตียกมือ ให้ตียกมือ มา เอากี่ที กี่ที
Um.
My God, oh my God แก
Oh.
Oh my God <laughs>
Okay, go.
เอ๊ะเนะปะ ขอโทษก่อน ขอโทษค่ะ sorry ก่อน
Sorry.
sorry มาม่า
Sorry.
sorry ดังๆ sorry
Sorry.
sorry ใคร มองหน้าด้วย มิลา มองหน้ามาม่าด้วย sorry มองหน้ายัง มิเอล sorry ยัง
Sorry.
สวัสดีค่ะก่อน ขอโทษยกมือขึ้น ขอโทษค่ะ